สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมา unbox เลนส์ Voigtlander Nokton 35 f1.2 เวอร์ชัน3 นะครับ นี่ แต่ว่ามันพิเศษอย่างหนึ่งก็คือว่า ตัวนี้เป็นสีพิเศษทำขึ้นเนื่องในโอกาสฉลองครบ 37 ปีร้าน A.V.Camera มันพิเศษยังไงมาดูพร้อมกันผมก็เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเหมือนกันครับ อันดับแรกเลยขาดไม่ได้คู่มือ มาแล้ว โอ้ สีสวย สีเทาเขาเรียกว่า Middle Gray ผลิต 50 ตัวทั่วโลกมาลุ้นกันว่าผมจะได้ตัวที่เท่าไหร่ ปึ๊บ นี่ A.V.Camera 1983 ตัวที่ 12/50 นะครับ เลนส์ตัวนี้ทำบนพื้นฐานของ nokton 35 f1.2 เวอร์ชัน3 มาพร้อมกับ hood อ๋อ hood อยู่ไหน อ๋อ hood อยู่นี่ เดี๋ยวแกะ hood ด้วยกัน hood เนี่ยก็สีพิเศษเหมือนกันครับ เขาบอกว่าเป็นสี Stone Black Stone Black ผมใส่ก่อน เลนส์เนี่ย Made in Japan นะครับ เลนส์ Manual Focus เนาะ ส่วนราคาเนี่ยถามร้าน A.V.Camera เลย ใส่กับ hood แล้วก็จะหล่อประมาณนี้ คือผมอะกะจะเอามาใส่กับไลกาแต่ตอนนี้กล้องไลกาผมยังหาไม่ได้ แต่ไม่เป็นไรผมปกติผมใช้โซนี่เดี๋ยวผมมาเทียบกันกับ Sony 35 f1.8 ขนาดโซนี่ใหญ่กว่า หน้าเลนส์55 นะครับของโซนี่ตัวนี้หน้าเลนส์เท่าไหร่ 52 นะ ถ้าผมจำไม่ผิด น่าจะ 52 นะครับ เดี๋ยวบอกข้อมูลชัดๆอีกทีหนึ่งน้ำหนัก 330 กรัมไม่รวม hood ไอตัวเนี้ย 200 ประมาณ 280 290 hood ก็น่าจะ อันนู้น hood นะ hood พลาสติก hood ของโซนี่ hood พลาสติก มันก็จะน่าจะเบากว่าหน่อย ใส่แล้วก็ ลงล็อกเหมือนกันหมุนเกลียวเหมือนกันเป๊ะ แต่ว่าอันนี้มันได้ f 1.2 ส่วนภาพเนี่ยเดี๋ยวผมได้กล้อง ได้อะแดปเตอร์หรืออะไรสักอย่างเดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ดู นะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้ ส่วนใครมีอะไรสงสัยก็ถามมาได้นะครับ จะตอบเท่าที่รู้ โอเค ยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ